Eeds channel สวัสดีค่ะ คาถาพญายม บทสวดมนต์เสริมมงคล แคล้วคลาด อายุยืน ปัดเป่าความเจ็บป่วย ช่วยป้องกันภัย ป้องกันอันตราย สิ่งชั่วร้ายต่างๆ ทำให้อายุยืน ยืดอายุผู้เจ็บป่วยได้ เคล็ดในการสวดคาถาพญายมให้เห็นผล ผู้สวดควรรักษาศีลห้า โดยเฉพาะข้อหนึ่ง คือละเว้นจากการทำลายชีวิต และควรทำทานโดยช่วยเหลือชีวิตคนและสัตว์ หรือทำบุญโลงศพ และผ้าห่อศพสำหรับศพไร้ญาติ ก็เชื่อว่าจะยิ่งมีอานิสงส์เพิ่มทวีคูณ คาถาพญายม ก่อนสวดบทคาถาพญายม ควรอาราธนาศีลห้า ตั้งสมาธิให้มั่น แล้วกล่าวดังนี้ อิมินาสักการเรนะตังพุทธัง อภิปูชยามิ อิมินาสักการเรนะตังธัมมัง อภิปูชยามิ อิมินาสักการเรนะตังสังฆัง อภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ พรหมาจะโลกา ธิปติสหัมปติ กัดอัญชลีอัน ทิวรังอายจทา สันติทสัตตา ปาราชาคาชาติกา เทเสตุธัมมัง อนุกัมปิมังปะชัง อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิติโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสยุคานิ อัฏฐะปุริสะปุคลา เอสะภควโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังบุญยักเขตัง โลกัสสาติ กราบพระสามครั้ง ตั้งสมาธิให้มั่น ระลึกถึงท่านพญายม แล้วเริ่มบทสวด คาถาพญายม สวดสองจบเพื่อบูชาท่านพญายม นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โอมยะมะราชาโน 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 ปะโตเมตัง ปะระชีวินังสุขโตจุติ จิตตะเมตะนิพพานังสุขโตจุติ ปะโตเมตัง ปะระชีวินังสุขโตจุติ จิตตะเมตะนิพพานังสุขโตจุติ ป้องกันภัยพิบัติทั้งปวง ให้สวดเป็นประจำสองจบ เพื่อบูชาพญายมหรือถวายของ ห้ามสวดจบเดียวเด็ดขาด Eeds Channel สวัสดีค่ะ โปรดกด Subscribe กดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไป และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง Eeds Channel ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ